ค่ะ
เคยฝันแบบนี้แล้วเข้าเหรอครับพี่นุช
เข้าเนาะตอนที่583เอเข้าสามตัวเอาได้หา60,000พุ่นแล้วเที่ยวก้อนนั่นสิล่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เอ้มาเที่ยวก้อนน่ะแกถือสามตัวมุเจ้าก็ฮู้อยู่ตัวแกถือสามตัว
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของพี่นุชนะฮะพี่นุชแฟนผัวงูนะครับ FC ครับผมได้ยินข่าวบอกว่า มี ผีนะฮะมาเขียนตัวเลขใส่ขาเด็กให้พี่นุชนะครับสองข้างเลยนะครับผมโอเคครับจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันดีกว่านะครับเนาะครับผมใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาก่อนนะครับว่าชอบแนวทางไหนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับพี่นุชนะครับว่าแนวทางตัวเลขของพี่นุชจะเป็นแบบไหนแต่พี่นุชบอกว่ามีแค่2หางแค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
ดีค่ะพี่นุช
ครับพี่นุช
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอปอเบิกน้องโบสวัสดีค่ะ
จ้า
ครับผมทำอะไรอยู่พี่
เป็น
ทำงานอยู่จ้ากำลังให้อาหารคนไข้
โอ้ครับผม
ค่ะโอ้เพิ่นกลับไปทำงาน
จ้า
อ๋อพี่นุชกลับไปทำงานแล้วครับผม
แล้ว
จ้ามาได้3 วันแล้ว
โอ
อ้ืม
จ้าปล่อยพี่เตี้ยอยู่บ้านนั่นแหละ
เอาพี่เตี้ยอยู่บ้าน
ไม่รู้เป็นยังไง
ไปอยู่หมู่บ้านบ่เห็น
เมื่อวานผมไปหาอยู่ครับพี่
เมื่อวานแกไปปลูกมัน
บ่มีไผอยู่
ผมก็ว่าไม่เห็นใครอยู่สักคน
ตากแดด ไปปลูกมันตากแดดกลับมาบอกว่าปวดหัวตอนนี้วันนี้กำลังนอนอยู่ปวดหัว
โอ้ยผมไปเมื่อวานไม่มีใครอยู่สักคน
ค่ะ
นั่นแหละไปปลูกมันสับปะหลัง
โอ
ไปรับ้จ้างปลูกมัน
ครับผม
จ้าจ้า
อ
คือืว่าพี่นุชฝัน
ม
ว่าไง
ดีค่ะ
อ๋อ ที่ฝันที่มานอนที่มาไหวเจ้าที่ ฝันว่า มีผู้เฒ่าผู้หญิง
ค่ะ
อุ้มเด็กน้อยมาให้เอื้อยผู้หนึ่งอุ้มคาบแอวมาพะนะ
อืม
อืม
มานี่พี่ก็เลยว่านั่นโอ้ยอุ้มมาจะได้นอนหนูยังเลี้ยงยากอยู่แต่เลี้ยงผู้เฒ่าก็เลี้ยงยากก็เลยว่าสิเอามาให้คักๆที่เนี่ยพระสันว่าน่ะสิเอาหรือว่าเอาว่าสันว่าปานนี้
โอ้
ก็เลยเขียนเลขอัน41กับอัน04ใส่ขาเด็กน้อย วันนี้บอกให้เอื้อยนั่นนะยื่นมือออกมาว่าสันว่าเอามาให้แล้วสิเอาหรือว่าเอาว่าสันว่าอันเดือดร้อนบ่แม่นบอกพะนาว่า
ค่ะ โอ
โอ้
เอ้ยลงไปไหว้เนาะเอ้ยมาฮอดไปนะว่าเอ้ยน่ะเดือดร้อนบ่แม่นบอกพะนะจ้าเดือดร้อนค่ะมีผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าผู้หญิง3 คนว่าวันนี้เอ้ยก็เลยยื่นมือออกไปว่ายื่นมือออกไปเพิ่นก็โยนเด็กน้อยให้เอ้ยเอ้ยก็กอดเอาเลย นั่นล่ะนี่เท่านั้นล่ะฝันสั้นๆเท่านั้นล่ะ
โอ
เอ้ฝันยามมื้อเช้าฝันยามเช้าฝันตี
้
5เอ้ก็ตื่นเอ้ได้เว้าให้ลุงหอมฟังอยู่
ครับ
เอ้โทรไปเว้าให้ลุงหอมฟังเลยเอาลุงหอมหลานคือฝันแบบนี้ฝันคือเที่ยวก่อนที่ถือเลข583ล่ะฝันแบบนี้ล่ะแบบเดียวกันเลย
อืม
ฝันว่ามันเพิ่นสิมาให้โชคอีหลีหรือซั่นดอกเอ้ยว่า
ค่ะ
เอ้ก็เลยเว้ากับหมู่เจ้านั่นล่ะ
ครับผม
อ
ฝันเท่านี้ล่ะบ่ได้ฝันนี่หยังหลายดอก
ื ม
เขียนเลขใส่ขาเลย
เพิ่นเขียนใส่ขา
อืม
เด็กน้อยเลยเด็กน้อยนั่นผู้ชายไหมอันนั้น หำน้อยๆไหมอุ้มคาบแอวมาไหม
โอ้ครับผม
บังคับให้เอื้อยเอาไหมวันนี้เอื้อยก็ว่าเอื้อยขี้คร้านเลี้ยง วันนี้ก็บอกให้เอื้อยน่ะยื่นมือออกไปเนี่ยเดือดร้อนว่าแม่นบอกพนนะว่าเอ้ยเว้าไทยเงาเงาไหมผู้
อืม
อืม
เฒ่าผู้หญิงคือเว้าไทยเก่งแต่เว้าไทยเงาเงา
อืม
อื
เอาไทยให้เอื้อยไป
ม บ่แม่นสิเลขล่าง
เอื้อยก็มาไหว้เนาะว่า
บ่แม่น
เอื้อยมาไหว้เจ้าที่เนาะเอื้อยมาฮอดเอื้อยก็ไปไหว้เนาะ
ครับ
บัดนี้ ไอ้เมื่อเช้านี่เอื้อยโทรถามไอ้เตี้ยอยู่ว่าอันข่อยจะไปไหว้เจ้าที่ข่อยสิส่งสาวไหว้ได้บ่ซั่นดอกอันข่อยคือฝันฝันดีสงฝันดีซั่นดอกเอ้ยว่าเพิ่นว่าไหว้ได้ว่าซั่นไอ้เตี้ยเพิ่นบอกเอ้ยอยู่มื้อเช้าน่ะ
ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะเอ้ยฝันสั้นๆส่ำนั้นล่ะ
โอ้ถือว่าฝันดีนะครับเนาะ
ได้เลขอัน เลข04กับ41ว่ะอยู่ขาเด็กน้อย
อืม
04กับ 41
แต่ว่าเป็นสีแดงสีหยังได้ธรรมดานี่แหละเลขน่ะธรรมดาบ่ได้แต้มว่าสีแดงสีหยังดอกเป็นธรรมดาแต่ว่าข้างหนึ่ง04ข้างหนึ่ง41ว่ะเพิ่นเขียนน่ะเพิ่นเขียนใส่ให้
โอ้ อืมคนละข้างเลยอะพี่
นั่นล่ะมีเท่านี้ล่ะค่ะจ้าใช้คนละข้างเลย
โอ
นี่ล่ะเท่า
้
สิบ่
นี้ล่ะ
เลขล่างบ่พี่นุช
จังวานแล้วจังว่าเลขลางบ่เอี้ยนั่งคิดอยู่นี่
เนาะ อา
วันนี้ทั้งนั้นไอ้เตี้ยว่า อันลงไปไหมบ่มีเงินจะซื้อหลายเด้อมันสิเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นเพิ่มพะนะผู้เพิ่นบอกเอี้ยนั่นโอ้ยข้าเทียข่อยดวงดีนั่นเด้เอี้ยก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
ครับ
ข้าเทียข่อยดวงดีข้าเทียข่อยถือข่อยก็สิกลับบ้านตัวนั่นน่ะสิไปเฮ็ดเฮียนเฮ็ดร้านตัวซั่นดอกเอี้ยว่าจังซี่เนาะ
อืม ครับผม
เอี้ยได้เว้าอยู่มื้อเช้าเนี่ยเพิ่นโทรมาหาเอื้อยเอี้ยได้เว้าอยู่มื้อนี้ว่าปวดหัวอยู่บ้านเบิดทุกคน หวานว่าตากแดดหลายว่าปวดหัวพะนะมื้อเนี่ย
อ
อยู่หั่นละเดี๋ยวเนี่ย
ื ม
แต่ว่าผมไปไม่เจอใครสักคนครับ
จ้าเพิ่นไปปลูกมันนี่ล่ะฝัน้เท่านี้ล่ะจ้า
โอ
แล้วฝันหลายดอกฝันเท่านี้ล่ะข้าเทียเพิ่นให้โชคเนาะเอ้ยเดือดร้อนเอ้ยลำบากตีข้าเทียเพิ่นมาให้ซั่นดอกเอ้ยว่าเนาะ
อืม โอ้ต ใช่ เคยเคยฝันแบบนี้แล้วเข้าเหรอครับพี่นุช
ค่ะ
เข้าเนาะตอนที่583เอ้เข้า3ตัว5-6 หมื่นพุ่นแล้วเขาบ่จ่าย้เอ้ยเบิดเนาะเขาจ่าย
โอ โอ
อืม
เอ้ก็มากรุงเทพเที่ยวก่อนนั่นสิล่ะ
้ ครับ
ค่ะ
ที่เอ้ยมาเที่ยวก่อนน่ะเอ้ถือ3ตัวหมู่เจ้าก็ฮู้อยู่ตัวเอ้ถือ3ตัว
ครับผม
บัดนี้เอ้มาอีกเอ้มาฝันแบบเก่าอีกเอ้ก็มาทำน้องแบบที่ว่าจนๆนั่นล่ะ
ค่ะ
เอ้เตี้ยนี่ไอ้เตี้ยโอนให้เอ้ยนี่น่ะเอ้จะได้ค่ารถมานี่น่ะ
อ่า อืม โอ
อืม
้
เอ้ยลำบากคักบ่เจ้าว่า
ครับผม
อันบัดนี้มาส่งเมียบัดนี้เงินเอื้อย เติมน้ำมันใส่รถอันสีแดงเอื้อยน่ะ
ครับ
เงินเอื้อยเหลืออัน500 บ่พอแน่ค่ารถอะคันมาฮอดอุดรเอ้ว่าสิโทรหาผู้นั้นผู้นี้อยู่
อ่ะ
วันนี้เพิ่นมาเบิ่งเงินบัญชีเอ้ยมาเบิ่งในแอปเอ้ยมีเงิน500เพิ่นฟ้าวโอนให้เอ้ยเลย
โอ
เพิ่นย้าน้เอ้ยตกรถนั่นล่ะเอ้ยลำบาก
ครับผมครับผมเอาสู้เอาครับพี่นุชสู้เอาเดี๋ยวปู่ก็ให้โชคนะครับเนาะ
แล้วว่าเขาว่า จ้าข้าเทียนผู้ดำให้โชคเนาะผู้ดำเฮาแม่เอี้ยก็ไหว้พระหาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับตุ ครับ
ค่ะ
อธิษฐานถึงเพิ่นนั่นล่ะ
อ
ว่าอืยู่หันสถานที่บ้านหม่องเพิ่นอยู่ข้าเทียนเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาเนาะเฮาเป็นคนดีเนาะ
ม ครับ
ข้าเทียนเพิ่นให้นั่นล่ะนั่นล่ะเอี้ยฝันตอนนี้ล่ะเด้
ค่ะ
อ
โอ้
อืม
จ้า
ย้ำตัวเลขอีกสักรอบหน่อยครับพี่
จ้า อ๋อนั่นมีผู้เฒ่าสามคนผู้เฒ่าผู้หญิง
ครับ
มาหาเอื้อยมาหาเอื้อยยามมื้อเช้าตี
ครับ
5 วันนี้เพิ่นละมาเอิ้นเอื้อยเพิ่นละว่าหมอนุชหมอนุชว่าซั่นว่านั่นอันแม่เอาเด็กน้อยมาให้ว่าซั่นว่าโอ้ยหนูบ่เอาดอกแต่ซำนี้หนูก็
ครับ
เลี้ยงผู้เฒ่าหนูก็เพียงหัวใจอยู่หนูลำบากหัวใจเจ้าเอามาให้หนูเลี้ยงท้อว่าสิว่า สิเอาคือบ่เอานั่นน่ะซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
เอามาให้ดีๆปฏิเสธบ่เอาได้จังไดว่าซั่นว่านั่น
อืม
วันนี้ก็ ยื่นมือออกมาซั่นเพิ่นบังคับเอ้ยยื่นมือออกไปทั้งสองมือเลยนะ
ครับ
ยื่นมือออกไปวันนี้เพิ่นเลยเขียนเลขใส่ขาเด็กน้อยข้างหนึ่ง04ข้างหนึ่ง41
โอ
เอื้อยก็เลย้ยื่นมือออกไปเพิ่นก็เลยโยนให้เอื้อยเอื้อยเลยกอดเอา ตอนนี้ล่ะ
ครับผมโอ้04กับ41นะครับเนาะ
ค่ะ 04กับ 41
จ้าจ้า
ครับอืม
พี่นุชเพิ่งฝัน
จะสิเป็นเลขล่างคือเลขบน
ฝันเที่ยเดียวนี่
ครับ
จ้า
บ่ค่ะ
ฝันนี่ล่ะหัวก็ฝันทีเดียวเอื้อยก็มาได้3 มื้อนึงเนาะเอื้อยหัวจะฝัน
อื มก็ฝัน
นั่นล่ะเอื้อยก็เลยโทรหาโอปอเลย
โอ้
อืม
เนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่คือฝันแบบนี้เนาะสนองเอื้อยว่า
อืม
ค่ะ
ครับ
เห็นพี่นุช
โอเคเด้อเอื้อยจะอาบน้ำไปคนไข้
จ้า จ้า
ครับผมครับขอบคุณครับพี่นุช
จ้า
จ้า
ครับผมขอบคุณ
ให้โชคดีเด้อ
จ้า
ครับ
พี่นุชเด้อ
จ้า ไปเรียนน้ำไอเตี้ยเนี่ยเด้อ
ไปอยู่ครับผมไปอยู่ครับครับผมครับ
จ้าสวัสดีจ้า จ้าจ้าจ้า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่นุชนะครับผมได้กลับไปทำงานกรุงเทพแล้วนะครับเนาะ ครับผมทางช่องก็ได้มีโอกาสได้โทรสัมภาษณ์พี่นุชนะครับผมคือว่างพอดีพี่นุชก็ เจียดเวลานะครับมาบอกแนวทางนะครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมครับแนวทางตัวเลขของพี่นุชก็มี 40 กับ 41 นะครับผมก็กลับเล่นเอานะครับเนาะเป็นความฝันของพี่นุชพี่นุชบอกว่าถ้าฝันแบบนี้พี่นุชเคยแตก 3 ตัวนะครับแต่พี่นุชให้มาแค่ 2 ตัวนะครับ FC นะฮะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ